สวัสดีครับ ผมหมอเก่งนะครับ หลายท่านคงจะมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ เวลาเรามีอาการปวดข้อเท้า ปวดเข่า หรือว่าปวดสะโพกเนี่ย เวลาเราใช้ไม้เท้าเนี่ย เราจะมีการเลือกใช้ไม้เท้าอย่างไร แล้วก็มีการใช้ไม้เท้าให้เดินอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ ส่วนใหญ่ไม้เท้าที่เราใช้กันเนี่ยก็จะมีแบบแบบนี้นะครับ เป็นแบบขาเดียวนะครับ หรือว่าอันที่สองคือจะมีสามขาแบบนี้ บางอันก็จะมีสี่ขา มีสี่ปุ่มให้เราเลือกใช้นะครับ หลักการในการเลือกใช้ไม้เท้าก็คือว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นสามขาก็จะทำให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ การใช้ไม้เท้าที่ถูกต้องนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือการปรับระดับให้มีความเหมาะสมกับร่างกายนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อก็จะสามารถมีการเลื่อนความสูงความยาวให้เหมาะสมกับร่างกายได้นะครับ อันนี้หนึ่งอันที่สองคือเวลาหลักการในการใช้ไม้เท้าเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านเจ็บขาข้างใด การถือไม้เท้าจะถือด้านตรงข้ามไม่ไม่ใช่ด้านเดียวกับที่มีอาการปวดนะครับ จะต้องถือไม้เท้าด้านตรงข้าม เช่น วันนี้ผมมีอาการปวดเข่าด้านซ้ายเนี่ยการที่ผมจะใช้ไม้เท้าที่ถูกต้องเนี่ยผมจะต้องใช้ไม้เท้ามือขวาถือมือขวานะครับนะฮะเพื่ออะไรเพื่อวัตถุประสงค์ในการแบ่งกระจายน้ำหนักจากขาข้างซ้ายมาสู่ขาด้านขวา ความยาวก็พยายามปรับให้กับเหมาะสมกับความสูงของร่างกายนะครับผม นะฮะลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเจ็บเข่าซ้าย ผมก็จะถือมือขวา ถ้าเกิดผมเจ็บเข่าขวา ผมก็จะถือมือซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นหลักการเวลาเดินนะลองดูนะเวลาเดินนะเราก้าวขวาไปพร้อมกับไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าข้างนี้จะเป็นการแบ่งรับน้ำหนักจากข้างที่มีอาการเจ็บอยู่นะครับนะฮะอันนี้ผมก็เดินไปนะครับ ข้างขวาผมเจ็บนะฮะผมก็ใช้ไม้เท้าเนี่ยในการช่วยพยุงนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการใช้ไม้เท้าอย่างถูกวิธีนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมถนัดมือขวาเจ็บข้างขวาก็ใช้ข้างขวา อันนี้ไม่ถูกนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการแบ่งรับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นการแบ่งรับน้ำหนักที่ถูกต้องก็จะทำให้ท่านสามารถใช้ไม้เท้าได้อย่างถูกต้องนะครับ ขอบคุณนะครับ